ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีของดีมาให้ดูเช่นเคยนะครับ มาดูสิครับว่าองค์นี้นะครับ บางท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ บางท่านอาจจะเคยสัมผัสและรู้นะครับ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านชมนะครับ ท่านผู้รู้ที่ดู ก็ ช่วย ชมนะครับว่าเป็น อย่างไรนะครับ ลักษณะด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถือว่า สวยงาม ยังอยู่ในสภาพที่สวยนะครับ องค์นี้ก็ ไม่แพ้ หลายองค์ที่มีนะครับ ก็ เราก็ดูแล้วก็ ศึกษานะครับเพื่อแลกเปลี่ยนนะครับความรู้ นะครับสำหรับท่านที่ดูผ่านๆก็อาจจะรู้นะครับว่าองค์นี้เป็น เช่นไรนะครับ ความสวยงาม นะของเนื้อ นะครับคม เรื่องขอบเรื่อง ด้านหลังนะครับมีลักษณะ เนื้อ ครับยังอยู่ในสภาพที่ยังสวยอยู่นะครับ ตรงนี้แกะกล่องมาเลยนะครับ ครับผมครับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับเราพบกันคลิปหน้าครับ